OPPO A เก้าสี่ สมาร์ทโฟนชาร์จไว ใช้ชีวิตให้เต็มสปีด
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ เดี๋ยวนี้นะครับสมาร์ทโฟนนะครับให้แบตมาเยอะๆ อย่างเดียวไม่พอแล้วครับ คือต่อให้คุณมีแบตเยอะแค่ไหน ยังไงก็ตามคุณใช้ไปแบตก็หมดอยู่ดี ใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องคำนึงนะครับไม่ใช่แค่เรื่องแบตเตอรี่อย่างเดียว เราต้องคำนึงถึงปัจจัยอื่นๆ ที่จะมาช่วยเรื่องของการใช้งานอย่างรอบด้านด้วย เช่น ให้แบตมาเยอะ อันนี้ถูกต้อง สอง ซอฟต์แวร์ในเครื่องมีโหมดประหยัดพลังงานหรือเปล่า ชิปเซ็ตมีระบบ เอ ไอ ช่วยประหยัดพลังงานหรือเปล่า สาม สิ่งสำคัญก็คือเมื่อเวลาแบตหมด ระบบชาร์จไวสามารถชาร์จให้โทรศัพท์เครื่องนั้น กลับมาใช้งานได้อย่างทันท่วงทีหรือไม่ นี่ต่างหากล่ะ มันต้องมาทั้งเซ็ตเป็นแบบเต็มระบบแบบนี้ เราถึงจะใช้งานได้อย่างราบรื่นถูกไหมครับ ถ้าหากใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มีระบบที่ดีแบบนี้ นี่คือ OPPO A เก้าสี่ OPPO A เก้าสี่ เป็นสมาร์ทโฟนราคาไม่ถึงหมื่น ไม่ถึง เก้าพันห้าร้อย เอาเป็นว่า เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็แล้วกันนะฮะ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีจุดเด่นครบเครื่องรอบด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยนะครับ ดูฝาหลังสิ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ แล้วตัวเครื่องก็บางเบา สเปคดีมากครับนะฮะ ถือว่าครบเครื่องเลย หน้าจอดีจริงๆ โอ้โห อันนี้เดี๋ยวพาไปดูหน้าจอนะฮะ และก็มีฟีเจอร์กล้องที่มาเป็นแบบว่าลูกเล่นใหม่ๆ ให้เล่นเพียบเลยนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆ เริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนแล้วกันนะครับ เรามาดูดีไซน์ของฝาหลังเขานะครับ สวยงามไหมครับเนี่ยแผงกล้องออกแบบได้ดีมากนะครับ มีคำว่า เอ ไอ อยู่ด้วย แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยบางมากๆครับคุณผู้ชม บางเพียง เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร แล้วก็น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัม สิ่งที่ทำให้บางและเบาขนาดนี้คือเกิดจากการที่เขาออกแบบฮาร์ดแวร์ใหม่ครับ เลือกใช้วัสดุฮาร์ดแวร์และโครงสร้างตัวถังใหม่หมด แล้วก็เกิดการจัดเรียงแบบใหม่ ซึ่งทำให้เกิดความบางและความเบาในตัวนี้นะครับ ถือแล้วรู้สึกแบบ โอ้โห ทำไมตัวเครื่องมันเบามากๆเลย ตอนแรกนึกว่าเป็นเครื่อง demo <laughs> ที่ไหนได้ อันนี้คือเครื่องจริงเลยนะครับ แล้วสีฝาหลังสวยมากๆ นี่คือเทคนิคการทำสีฝาหลังแบบใหม่นะครับ ไม่ใช้วิธีพ่นเคลือบอีกต่อไปแล้ว ใช้วิธีการทำสีแบบจุ่มครับ เขามีสองสีให้เลือกด้วยกัน สีนี้ชื่อสีว่า Fantastic Purple เป็นสีม่วงที่มหัศจรรย์มากๆนะครับ เพราะว่าเขาใช้เทคนิคในการทำสีแบบจุ่ม พอจุ่มลงไปเนี่ยสีที่ใช้นะครับ เป็นสีแบบผิว matte เป็นสีแบบผิวด้าน แล้วเคลือบสีให้เป็น glossy อยู่ด้านนอก ปัญหาของสมาร์ทโฟนในระยะหลังๆเนี่ยที่เขาหลายคนพยายามหนีเรื่องของรอยนิ้วมือ พยายามไปทำสีเป็นผิว matte แทนใช่ไหมครับ เพราะเป็นผิว matte เนี่ยมันทำให้ฝาหลังของสมาร์ทโฟนตัวนั้นเนี่ยล้อกับแสงเล่นกับแสงแล้วมันไม่มีความแวววาว มันดูไม่ luxury OPPO บอกว่าไม่สิ เราต้องทำสีผิวด้านอยู่ข้างใน แล้วทำให้มัน glossy อยู่ด้านนอก มันจะแก้ปัญหาเรื่องรอยนิ้วมือได้ด้วย เพราะอะไรผิวด้านที่อยู่ภายในนะครับ พอเราเคลือบให้เป็น glossy แล้วเนี่ย เวลาโดนแสงก็จะเล่นกับแสงได้แบบนี้ สะท้อนวิบวับแวววาวแบบนี้ แต่พอโดนแตะเข้าไปเป็นรอยนิ้วมือไหม เป็น แต่มองไม่เห็น เพราะว่าผิวด้านในเนี่ยเขาเป็นผิวด้านอยู่ มันช่วยกลบรอยนิ้วมือที่จะมองเห็นได้ นี่ฮะ ผมแตะลงไปเนี่ย มองข้างๆอย่างเงี้ย เห็นรอยนิ้วมือเลยนะ แต่มองตรงๆแล้วไม่มีรอยนิ้วมือ เห็นไหม นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็คือสี Fluid Black เป็นเทคนิคการทำสีแบบจุ่มเหมือนกันนะฮะ แล้วทำให้ได้สีดำที่แบบว่าไล่โทน จากสีดำเข้มไปจนถึงสีเงิน ทำให้ได้เอฟเฟกต์แสงที่สะท้อนแล้วดูแปลกตามากๆ สวยทั้งสองสีเลย มาถึงหน้าจอกันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกว่าจอของรุ่นนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับ นี่คือหน้าจอขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว เป็นจอแบบ AMOLED Display ครับ ซึ่งเป็นจอที่สว่างและสีสันสดใสมากๆเลยนะครับ โอ้โห ชอบมากจอของ OPPO A94 ตัวนี้นะครับ และเป็นจอแบบ Punch Hole Display ด้วยก็คือกล้องหน้าเนี่ยเป็นแบบเจาะรูลงไปในจอเลยอยู่ที่ด้านบนซ้ายตรงนี้นะครับ จอของ OPPO A เก้าสี่ ตัวนี้นะครับ มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า เอ ไอ Eye Comfort ซึ่งมีทั้งหมด สาม คุณสมบัติที่ช่วยกันทำงานอยู่ภายใต้ เอ ไอ Eye Comfort นี้นะครับ เพื่อให้เราใช้งานจอนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ตัวแรกคือ Sunlight Screen ครับ ในเวลากลางวันนะครับ เราจะสามารถปรับแสงหน้าจอได้อย่างเหมาะสมทุกสภาพแสง ไม่ว่าจะอยู่ในร่มหรืออยู่ในกลางแดด พออยู่กลางแดดเนี่ยหน้าจอตัวนี้เป็น AMOLED นะครับ มีชั้น layer ของหน้าจอน้อย การสะท้อนแสงอาทิตย์ขึ้นมาที่สายตาเราก็จะน้อยตามลงไปด้วย จึงทำให้หน้าจอตัวนี้นะครับสามารถสู้แสงสว่างได้เป็นอย่างดี ตกกลางคืนครับ อีกตัวหนึ่งขึ้นมาทำหน้าที่แทน นั่นก็คือ Moonlight Screen นี่กลางวันเป็น Sunlight กลางคืนเป็น Moonlight Moonlight Screen เนี่ยจะทำหน้าที่ dim ความสว่างหน้าจอลงนะครับ เพื่อให้ลดความสว่างหน้าจอเวลาเราเล่นหน้าจอในห้องนอนแล้วอยู่ในที่มืดมากๆนะครับ ถ้าจอสว่างเกินไปเราจะรู้สึกแสบตานะฮะแล้วก็ไม่สบายตาใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถ dim หน้าจอลงได้ความสว่างลดลงได้ถึง สอง nit มือถือทั่วไปเนี่ยจะลดความสว่างลงหน้าจอได้ในระดับหนึ่งแล้วก็จะไม่สามารถต่ำกว่านั้นได้แล้วตัวนี้สามารถลงมาต่ำได้เหลือเพียงความสว่างแค่สองนิตเท่านั้นจึงทำให้การเล่นมือถือในที่มืดสบายตามากยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วย เอ ไอ Backlight ครับนี่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวทำงานอยู่เบื้องหลังคอยตรวจสอบสภาพแสงแล้วก็ปรับความสว่างของหน้าจออย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะเดี๋ยวเราก็อยู่ที่สว่างเดี๋ยวเราก็อยู่ที่มืดเดี๋ยวเราก็เร่งแสงหน้าจอขึ้นเดี๋ยวเราก็ลดแสงหน้าจอลงตัวนี้จะปรับให้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องปรับแสงหน้าจอเองเลยนะครับเขามีความฉลาดอยู่ในตัวมากๆ ต่อด้วยอีกหนึ่งอย่างที่ใส่มาในหน้าจอนี้นั่นก็คือ Fingerprint นะฮะ เป็น In Display Fingerprint เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ครับ เวอร์ชันใหม่ที่ปรับปรุงให้สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่แตะโป๊ะชุบปุ๊บปุ๊บปิ้งเข้ามาเลย โอ้โห และยังมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วย ในเวอร์ชันสาม ของ In Display Fingerprint ตัวนี้นะครับ มีระบบที่สามารถตรวจสอบได้ว่านิ้วนั้นน่ะเป็นนิ้วจริงหรือนิ้วปลอม ถ้าหากมีใครสามารถลอกลายนิ้วมือของคุณ แล้วไปทำนิ้วปลอมมานะครับ มาสแกนที่หน้าจอนี้จะสแกนไม่ผ่าน เพราะว่าในลำแสงที่สแกนนิ้วเนี่ย นอกจากยิงมาเพื่ออ่านลายนิ้วมือเราแล้วนะครับ ยังยิงทะลุผิวหนังเราไป เพื่อตรวจสอบด้วยว่าถ้าเป็นมือคนจริงๆเนี่ย จะต้องมีของเหลวและมีเนื้อเยื่ออยู่หลังลายนิ้วมือนั้น ถ้าเป็นลายนิ้วมือปลอมนะครับ ก็จะเป็นนิ้วปลอมที่เป็นยางมา พอยิงผ่านปุ๊บเนี่ยยิงทะลุสแกนเซ็นเซอร์ไป ไม่เจออะไรเลยก็จะระบุได้ว่าเป็นนิ้วมือปลอมทำให้ไม่สามารถเข้าเครื่องนี้ได้โอ้โหเพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะเข้าเครื่องนี้ได้ คือต้องเป็นองคุลีมานตัดนิ้วว้าย <laughs> มาดูสเปคของ OPPO A เก้าสี่ กันครับ เริ่มต้นจากชิปเซ็ตประมวลผลก่อนเลย นี่คือ MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า ครับ พี เก้าสิบห้า เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดของ Helio P Series ซึ่งเป็นชิปเซ็ตระดับกลาง เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นตัวที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเป็นชิปเซ็ตที่มีระบบ เอ ไอ มีชิป เอ ไอ เล็กๆ อยู่ในชิปเซ็ตด้วยนะครับ ช่วยประมวลผลการทำงานของเครื่อง ซึ่งมันจะส่งผลให้เครื่องนี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น OPPO บอกว่าสามารถเปิดแอปได้เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยชิปเซ็ตตัวนี้ ตอบสนองต่อการสัมผัสดีขึ้น สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบสนองต่อการกดปุ่มเร็วขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ชิปเซ็ต Helio พี เก้าสิบห้า ตัวนี้ยังเป็นชิปเซ็ตที่มีระบบ Wi-Fi และระบบ สี่จี แบบ Dual Channel ด้วย มันจะช่วยเร่งความเร็วและเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อการดาวน์โหลดและอัปโหลดข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียว แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และเพิ่มเมมได้ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ต่อไปเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ครับ OPPO A เก้าสี่ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์ที่ต้องเป็นตัวเลขเศษส่วนแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาพยายามที่จะใส่แบตเตอรี่ลงไปใน body นี้ในขนาดความบางเท่านี้และน้ำหนักเบาเท่านี้นะครับ เพื่อให้ได้ปริมาณแบตเตอรี่เยอะที่สุดเท่าที่จะใส่ได้ จึงเป็นเศษส่วนออกมานะครับ ออกมาเป็น สี่ สี่พันสามร้อยสิบ มิลลิแอมป์มีเศษออกมาเล็กน้อยนะครับ และการชาร์จไว นี่ นี่คือ VOOC Flash Charge เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แล้วครับ กับกำลังไฟชาร์จ สามสิบ วัตต์นะครับ ผมบอกแล้วว่าต่อให้คุณมีแบตเยอะแค่ไหน เวลาแบตหมด ถ้าคุณชาร์จแบตได้ช้า การงานของคุณก็จะทำต่อไม่ได้นะฮะ มันจะต้องสะดุดติดขัด แล้วก็ทุกอย่างก็จะไม่เป็นท่าไปหมดเลยนะครับ ต้องมีระบบชาร์จเร็วที่ทำงานได้เร็วด้วย แล้วตัว ROM ก็ต้องสามารถประหยัดแบตได้ด้วยนะครับ อย่าง ROM ของ OPPO A94 ตัวนี้นะครับ เขามี power saving mode ด้วยนะ อ่า หรือแม้กระทั่งเวลาเล่นเกมนะครับ คุณก็สามารถตั้ง performance ว่าจะให้ประหยัดพลังงานมากน้อยแค่ไหนก็ทำได้นะครับ พอมีระบบชาร์จไวอย่าง VOOC Flash Charge สี่จุดศูนย์ ตัวนี้กำลังไฟ สามสิบ วัตต์ทำให้คุณสามารถชาร์จได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มภายในเวลาแค่ ห้าสิบหก นาที โอ้โห ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง นี่คือข้อดีของรุ่นนี้นะฮะ แล้วสมมุติว่ากรณีฉุกเฉินมากๆ ฉุกเฉินจริงๆต้องไปต่อแล้วไม่มีเวลาชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมง คุณชาร์จแค่ ห้า นาทีพอ VOOC Flash Charge สี่จุดศูนย์ นะครับ จะมีกำลัง sprint ในช่วงแรกที่สามารถชาร์จแบตแค่ ห้า นาทีแรกได้เยอะมากๆชาร์จ ห้า นาทีแรกทำอะไรได้ ชาร์จ ห้า นาที คุยโทรศัพท์ได้ สามจุดสอง ชั่วโมง ชาร์จ ห้า นาที เล่น Instagram ได้ หนึ่ง ชั่วโมง ชาร์จ ห้า นาที ดู YouTube ได้ สองจุดเก้า ชั่วโมง เจ๋งไหมครับ VOOC Flash Charge เดี๋ยวนี้นะครับเราใช้สมาร์ทโฟนกันอย่างหนักหน่วงนะครับ ระบบระบายความร้อนจึงสำคัญมากๆเลยนะครับ ใน OPPO A94 ตัวนี้นะครับได้รับการออกแบบระบบระบายความร้อนใหม่หมดเลยนะครับ มี Heat Sink เป็นอลูมิเนียมอลลอยที่สามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วตัวท่อนำความร้อนเนี่ยก็ใช้เป็นท่อกราไฟต์นะครับ ซึ่งมีความหนาถึง สี่ ชั้น แล้วก็ปิดด้วยชั้นนอกสุดนะครับ เป็นแผ่นกราไฟต์อีก สาม ชั้น เพื่อป้องกันความร้อนเล็ดลอดออกมาส่วนอื่นๆของตัวเครื่องนะครับ ส่งผลให้รุ่นนี้สามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ กระจายความร้อนโดยรวมได้ดีขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เราใช้งานอย่างพวกแอปดูวิดีโอนะครับ หรือว่าดูหนังฟังเพลง หน้าจอทำงานตลอดเวลานะครับ ตัว Engine Encoding ทำงานหนักตลอดเวลา ตัวเครื่องจะมีความร้อนใช่ไหมครับ ตัวนี้สามารถลดความร้อนของการประมวลผลตรงนี้ลงได้ถึง ห้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนใช้งานแอปกล้องครับ ส่วนใหญ่หลายคนนะฮะ พวกเราเนี่ยเวลาไปทดสอบกล้องนะครับ เปิดกล้องนานๆเนี่ยตัวเครื่องก็จะร้อน ระบบระบายความร้อนตัวนี้ครับ สามารถช่วยในระหว่างที่เราเปิดแอปกล้องนานๆ หรือเปิดกล้องนานๆเนี่ยได้ถึง สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้ความร้อนน้อยลงและกล้องไม่ฮีท นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอยู่รอบตัวเครื่องเลยนะครับ เพื่อที่จะปรับการทำงานของ performance เครื่องให้เหมาะสมกับอุณหภูมิตัวเครื่องในขณะนั้น ในเรื่องของระบบเสียงนะครับ OPPO A94 ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับ แต่เป็นลำโพงเดี่ยวที่มีระบบ Direct Sound ซึ่งให้เสียงลำโพงที่ดังกังวานเทียบเท่ากับลำโพงคู่แบบสเตอริโอเลยนะครับ ดังดีมากๆ แล้วก็มิติเสียงดีมากเลยครับ มาถึงเรื่องของกล้องครับ ผมต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมจะเลือกซื้อ OPPO A94 นะครับ คุณต้องไปที่ร้านแล้วลองใช้กล้องดู เพราะว่าคุณจะอ่านแค่สเปคกล้องจากบนกล่อง หรือว่าบนสเปคตามหน้าเว็บอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ สิ่งสำคัญคือซอฟต์แวร์กล้องกับฟีเจอร์ลูกเล่นต่างๆ ที่เขามีให้อยู่ในเครื่องต่างหากล่ะ นี่เริ่มต้นจากกล้องหน้าก่อนเลยนะครับ กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ เซลฟี่ออกมาละเอียดคมชัดมากๆนะครับ แล้วดูผิวหน้าผมสิ ดูรูปทรงหน้าผมเซลฟี่สิ โอ้โห นี่คือ เอ ไอ Beautification เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ครับ เป็น เอ ไอ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่สามารถแยกแยะผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่สูงอายุนะฮะ อย่างผมนี่เขาเรียกว่ากลางหนุ่มกลางแก่ <laughs> นะฮะ ปรับผิวหน้าออกมาได้เรียบเนียนนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีปัญหามากๆ เวลาผู้ชายไปเจอ เอ ไอ Beauty ในมือถือรุ่นเก่าๆนะครับถ่ายออกมาเนี่ยแหมตัวเองอย่าว่าอย่างนี้เลยนะคะ นะฮะเรียกว่าเปลี่ยนเพศกันเลยนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยคราวนี้เขาฉลาดมากขึ้นละเขาก็สามารถแยกแยะว่าเออผู้ชายก็ปรับผิวหน้าให้ประมาณนี้นะหนวดเครายังมีอยู่ล้อมแหลมล้อมแหลมไม่เป็นไรนะครับทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนพอประมาณนะครับแล้วก็ถ้าไม่ถูกใจเราสามารถไปปรับเพิ่มเติมได้อีก เอ ไอ Beautification เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี้มีทั้งในกล้องหน้าและกล้องหลังของ OPPO A94 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ่ายออกมาไม่ว่าจะกล้องหน้าหรือกล้องหลังสวยงามและดูหล่อดูสวยกันทุกคนอย่างแน่นอนนะครับอ่ะไปดูนางแบบของเรานะครับเซลฟี่ด้วยกล้องหน้าของ OPPO A94 กันครับ ต่อกันด้วยกล้องหลังครับ กล้องหลังของ OPPO A94 นะครับ เป็นระบบ เอ ไอ สี่ กล้องด้วยกัน เลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน และเลนส์ขาวดำอีก สอง ล้าน ดูจากสเปคกล้องแล้วคุณอาจจะคิดว่าปกติทั่วไป แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าให้เข้าไปที่ร้าน แล้วไปลองเล่นดูฟีเจอร์เด็ดๆเขาอยู่ข้างในต่างหากล่ะ อันดับแรกนะครับ คือเขามีระบบ เอ ไอ Scene Enhancement สองจุดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบ เอ ไอ ที่ทำงานร่วมกับชิปเซ็ตนะครับ แล้วก็ทำงานกับเซ็นเซอร์กล้อง ช่วยปรับแต่งสีและแสงของภาพให้ดูสว่างสดใส โดยที่คุณถ่ายมาแล้วไม่ต้องมาปรับแต่งอีกเลย ไปดู basic ของเลนส์แต่ละตัวก่อนทั้ง สี่สิบแปด ล้านเลนส์ Ultra Wide Macro และเลนส์ Portrait ไปดูกันครับ ทั้งหมดนั้นคือภาพจากกล้องแต่ละเลนส์นะครับ ทั้ง สี่ เลนส์ของ OPPO A94 นะครับ ถือว่าเป็นชุดภาพแบบเบสิก จากนี้ไปจะเป็นลูกเล่นหรือฟีเจอร์พิเศษที่มีใน OPPO A94 ตัวนี้ เริ่มต้นด้วยตัวแรกเลยครับ เอกลักษณ์ของ OPPO เลยนั่นก็คือ เอ ไอ Color Portrait ซึ่ง เอ ไอ Color Portrait นี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าสามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหน้า กล้องหลัง ภาพนิ่ง และวิดีโอเลยนะครับ ไปดู เอ ไอ Color Portrait แบบวิดีโอกันครับ ลูกเล่นต่อมาก็คือ Dual View Video ครับ เป็นการถ่ายวิดีโอแบบเปิดกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันนะครับ ซึ่งมันสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะ บางทีเราไปเที่ยวอ่ะ เราก็ถ่ายวิดีโอแฟนเราเดินอยู่ข้างหน้า เราก็ถ่ายแฟนเราไปด้วย แล้วเราก็ถ่ายหน้าเราไปด้วย แล้วเราก็บ่นแฟนเราไป เนี่ยเดินไม่รอเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สามารถทำได้ หรือจะไปดูคอนเสิร์ตนะครับ ก็ถ่ายภาพบนเวทีด้วย แล้วก็ถ่ายหน้าเราร้องเพลงตามไปด้วย ก็ให้อรรถรสที่สนุกสนานไปอีกแบบ ลูกเล่นต่อมาก็คือ Dynamic Bokeh ถ่าย Portrait หน้าชัดหลังเบลอแบบทั่วไปมันธรรมดาเกินไปแล้วครับ คุณต้องเจอกับ Dynamic Bokeh นะครับ คือการทำหน้าชัดหลังเบลอ แล้วฉากหลังที่เบลอเนี่ยนะเขาใส่เป็น Motion Blur ให้ด้วย ได้ภาพที่ดูตื่นเต้นหวือหวาไปอีกแบบ ลูกเล่นต่อมาก็คือ Filter Night Plus ในการถ่ายภาพตอนกลางคืนนะครับ เราก็เปิด Night Mode ใช่ไหมครับ ทีนี้พอคุณเปิด Night Mode แล้วเนี่ย คุณสามารถใส่ฟิลเตอร์ ซึ่งเป็นลูกเล่นใหม่ของ OPPO A94 เข้าไปได้ เพิ่มเข้าไปอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือจะมีฟิลเตอร์ สาม ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกคือ Cosmopolitan ฟิลเตอร์ตัวที่ สอง คือ Astral ครับ ฟิลเตอร์ตัวที่ สาม คือ Dazzle ครับ ลูกเล่นต่อมาคือ Neon Portrait คุณผู้ชมที่เคยชื่นชอบฟังก์ชันอย่าง Night Flare Portrait นะครับ ที่เป็นการถ่าย Portrait ตอนกลางคืนนะครับ ที่จะทำให้ได้ bokeh หรือว่า flare ลูกใหญ่ๆ สวยๆ ตอนนี้ยังอยู่นะครับ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Neon Portrait แทนนะครับ ก็คือคุณเข้าไปในโหมด Portrait นะครับ แล้วเลือกใส่ฟิลเตอร์ ตัวนี้จะอยู่ในฟิลเตอร์ตัวที่ สอง ที่ชื่อว่า Neon Portrait เป็นเทคนิคในการทำ Low Light เอช ดี อาร์ ครับ ซึ่งจะช่วยขยาย bokeh ให้มันดวงใหญ่ยิ่งขึ้น ให้ flare ที่เกิดขึ้นมันดูอลังการมากยิ่งขึ้น สวยงามมากยิ่งขึ้น ลูกเล่นต่อมาก็คือ Monochrome Video โอ้โห นี่เป็นโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ ที่เราสามารถเลือกสีใดสีหนึ่งให้อยู่ในวิดีโอนั้นได้นะครับ โดยที่จะเลือกเป็นสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน หรือว่า อาร์ จี บี นั่นเองนะครับ แล้วอย่างอื่นจะเป็นขาวดำหมดเลย นี่เป็นเอฟเฟกต์การถ่ายวิดีโอที่ทำให้วิดีโอของคุณนั้นดูน่าตื่นเต้นและดูแปลกแตกต่างจากคนอื่นมากๆเลย ปิดท้ายด้วยกันสั่นวิดีโอครับ เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แต่เดิมเนี่ย อี ไอ เอส นะครับ เป็นระบบกันสั่นซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะตรวจสอบว่ามือเราสั่นไปทิศทางไหน แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ก็จะทำการ crop เข้าไปแล้วก็แก้การสั่นให้ใช่ไหมครับ คราวนี้สิ่งที่ OPPO ทำเพิ่มก็คือใช้ gyroscope ซึ่งมีอยู่ในมือถือทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ gyro ตัวนี้เนี่ยตรวจจับการเคลื่อนไหวของมือเราครับ แล้วส่งค่าความเคลื่อนไหวของมือเราไป sync กับระบบ อี ไอ เอส ทำให้การกันสั่นของวิดีโอนั้นทำได้ดียิ่งขึ้น เป็นไงครับคุณผู้ชมลูกเล่นของฟีเจอร์กล้องนะครับ ทั้งการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอมีเยอะจริงๆในรุ่นนี้ <laughs> บอกแล้วว่าให้ไปลองที่ร้านนะครับ แล้วคุณจะรู้ถึงความแตกต่างนะครับ ทีนี้มาเรื่องของเกมบ้างครับ ฟีเจอร์ใหม่ๆในการเล่นเกมก็มีด้วยเช่นกัน ไปลองเล่นเกมกันดูครับ มาเล่นเกมกันนะครับ ก่อนที่จะเล่นเกมผมจะให้ดูฟีเจอร์ของเกม Space ก่อนนะครับ ก็คือเราปัดด้านบนซ้ายหน้าจอตรงนี้ออกมานะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาซึ่งเราสามารถดูปริมาณการใช้งานของ ซี พี ยู จี พี ยู แล้วก็ frame rate ได้นะครับ แล้วก็จะมีการปรับความสว่างของหน้าจอได้ตามความต้องการนะครับ มี Game Focus Mode ครับ อันนี้จะตัดการแจ้งเตือนของทุกอย่างออกไปหมดเลย แล้วก็ยังสามารถปรับ Performance ของเครื่องได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาเป็นแบบว่าสูงสุดหรือว่า Balance หรือว่าประหยัดพลังงานก็เลือกได้เลยนะครับ ในขณะเดียวกันในขณะที่เรายังนั่งรอเข้าเกมอยู่นะครับ เราก็สามารถทำ floating window นะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ เราเข้าไปที่ task นะฮะ เสร็จแล้วเรามาเลือกที่ปุ่มนี้ จะมีคำว่า floating window ครับนะฮะ เป็นเกม floating window ช่วยในระหว่างที่เรารอเกมเข้าเกมนะฮะ เกมยังไม่เริ่มนะครับ เราก็สามารถออกมารอหรือว่าออกมาทำอย่างอื่นที่หน้าจอก่อนได้นะครับ พอเกมมาแล้วค่อยกลับไปเล่นตามปกติก็ได้ครับ เมื่อเราเข้าเกมได้ เราก็จะมาเจอกันใน Call of Duty <laughs> ไปครับไปลุยกันครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังของ MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า นะครับ กราฟิกเขาจะสวยขนาดไหน นี่นี่ดูลายสนิมดู texture อ้าวเพื่อนวิ่งมาชนตึกเลย นี่ครับ ดูความละเอียดของกราฟิกนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ มาครับลุย ไปไหนละไปไหนละศัตรูอยู่ตรงนี้ครับศัตรูมาจากทางนี้ครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคนนี้วิ่งเร็วมาก โอ้โหนี่นี่นี่ นี่ นี่นะฮะ นี่ เฮ้ยมีไหมเฮ้ยอยู่นี่คนนึงโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหอยู่นี่คนนึงโอ้โห เติมกระสุนก่อนกระสุนจะหมด เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหนมันดู texture ของศัตรูนะครับที่อยู่ไกลๆนะครับถือว่าละเอียดมากใช้งานได้เลยทีเดียว touch screen ดีครับไหลลื่น นี่โหสามคิวในทีเดียว เรานี่ดีกว่าปึ๊บ ปืนกลดีกว่า โอ้โหนี่เป็นไงครับ เฮ้ย ขึ้นไปข้างบนเหรอนี่แน่ เสียงลำโพงดังดีมากครับถือว่าใช้ได้เลย นี่ครับโอ้โห โอ้โหเสียง แบบนี้เข้าสู่การสะกดวิญญาณครับ ศัตรูจะไม่สามารถออกไปได้ผุดได้เกิดที่ไหนเลยนะครับจะต้องตายกันอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ เอาระเบิดลงให้ดูด้วย เงยหน้าดูครับระเบิดมาตุ้ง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  โอ้โหเป็นไงครับอ้าวเฮ้ยมาข้างหลัง โอ้โหสุดยอดชนะพอดีเลยโดนโดนคิวตอนชนะพอดีเลยครับ ทั้งหมดนี้นะครับรันอยู่บน Color โอ เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บน Android สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเขามีการปรับปรุง ROM ให้มีฟีเจอร์ที่สะดวกต่อการใช้งานและมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นมีหลายตัวเลยนะครับผมเล่าให้ฟังเริ่มต้นจาก Private Save นี่ในกรณีที่คุณทำโทรศัพท์หายนะครับถ้าคุณเปิดตัว Hey Tab Cloud เอาไว้ก่อนนะครับซึ่งต้องเปิดเอาไว้ก่อนนะครับคือใครซื้อ OPPO A เก้าสี่ ไปเนี่ยคุณไปถึงคุณเปิดใช้งาน Hey Tab Cloud ซึ่งเป็นคลาวด์ที่ OPPO ให้ใช้ได้ฟรีนะครับแล้วเปิดให้บริการแค่ไม่กี่ประเทศโชคดีมากๆที่หนึ่งในประเทศที่เขาเปิดให้บริการมีประเทศไทยด้วยนะครับพอคุณทำโทรศัพท์หายคุณสามารถเข้า Hey Tab Cloud เพื่อที่จะไปดึงข้อมูล backup ของโทรศัพท์มือถือเครื่องเดิมของคุณเอามาเก็บไว้ก่อนได้นะครับจะหาเครื่องเจอหาเครื่องไม่เจอก็แล้วแต่คุณได้อุ่นใจว่าคุณสามารถ backup ข้อมูลได้แล้วหนึ่งอย่างแน่ๆนะครับต่อมาครับเป็นฟีเจอร์อย่างที่สองก็คือ App Lock ในกรณีที่เพื่อนยืมเครื่องเราไปใช้งาน เราอาจจะรู้สึกไม่สบายใจว่า เอ๊ะ แอปบางตัวเราไม่อยากให้เพื่อนเราไปเผลอเปิดเลย เราสามารถตั้งค่าแอปล็อกได้ครับ ล็อกแอปตัวนั้นที่เราไม่ต้องการให้คนอื่นเปิด ถ้าจะเปิดต้องใส่ password ก่อน ซึ่งเรารู้คนเดียวเท่านั้น ดังนั้นเราจะสบายใจได้เลยว่าเราอยากจะใส่รหัสผ่านหรือว่าล็อกแอปตัวไหนไม่ให้ใครเข้าได้บ้าง ตัวต่อมาคือ Screencast Privacy Shield ครับ ในกรณีที่คุณ cast หน้าจอของ OPPO A94 ขึ้นไปบนจอทีวีนะครับ ตัว notification หรือว่าข้อความส่วนตัวจะไม่ตามขึ้นไปแสดงผลบนนั้นด้วย เพื่อป้องกันข้อมูลส่วนตัวของคุณไปเผยแพร่ต่อคนอื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะฮะ อันนี้ถือว่าเขาทำการบ้านมาดีมากนะครับ อันนี้ถือว่าชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งครับ อยู่ในหน้า Home หรือหน้าแอป Drawer ปกติเลยนะครับ เวลาคุณเปิดแอปขึ้นมาเนี่ย คุณสามารถเข้าไปที่ Task แล้วเลือกได้ว่าแอปตัวนั้นจะให้เป็น floating window หรือจะเป็นแบบแบ่งครึ่งหน้าจอ หรือจะเป็น small window เล็กๆนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า Flex Drop คุณสามารถย่อแอปเข้าไปเป็นอันเล็กๆนะ สมมติแอปตัวหนึ่งกำลังทำงานอยู่ แล้วคุณก็ไม่สามารถออกจากแอปตัวนั้นได้ อยากให้มันลอยเท้งเต้งอยู่บนหน้าจอคุณ คุณก็ทำให้มันมีขนาดเล็กลง แล้วก็ปรับให้มันเล็กลงไปได้นะฮะ แล้วรอจนกระทั่งใช้งานเสร็จ แล้วคุณอยากจะกลับมาใช้แอปตัวนั้น ก็แตะหนึ่งครั้ง Flex Drop ก็จะขยายหน้าจอกลับมาเต็มที่เหมือนเดิม อันนี้ดีมากเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยตัวนี้ครับ Nearby Sharing นะครับ มีมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ผมรีวิวหลายครั้งก็ลืมพูดให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เวลาคุณจะส่งไฟล์หากันนะฮะ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ คุณสามารถใช้ Nearby Sharing ซึ่งเป็นสิ่งที่ OPPO เขาทำเอาไว้นะครับ เป็นโปรโตคอลที่เราสามารถส่งไปยังเพื่อนข้างๆ เครื่องที่อยู่แถวๆนั้นที่เขาเปิดรับเอาไว้นะฮะ สามารถส่งไฟล์จากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งได้สะดวกมากๆเลยนะครับ ลองใช้งานดูนะครับ และทั้งหมดนี้คือ OPPO A เก้าสี่ สมาร์ทโฟนระดับกลางในราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ น่าใช้มากๆเลย ทรงเครื่องมากๆ ตั้งแต่ดีไซน์มายังหน้าจอ หน้าจอดีดีชอบสว่างสดใส สเปคเครื่องก็แรงนะครับ แรมรอมก็ครบ แล้วก็มีกล้องที่ดีมากๆ กับฟีเจอร์กล้องที่ถ่ายได้หลากหลายมากๆ จะหามือถือตัวไหนทรงเครื่องขนาดนี้ผมว่าหายากนะครับ